เป่าหูปิ้นสังหันหน้าน้องหัวใจอายเช่น
บ่ฮู้เหมือนกัน ปิ้นเปกำเบียนสร้างไว้
ใจเก็บใจไว้ ยังบ่เคยหักไผน้องลา
เบาฟังปีว่าน้องโกเสียใจห้องไห้
ปีว่าจากใจ น้องงามคนเดียวในใจ
อย่ามาปากลายได้ฮักแล้วก็เป็นใจ
ใจปันใจไว้ พี่หักน้องถึงเท่า
กิจกรรมเฮาฝ่าดินหือปินสักที
หักอายตอนไหน
น้องบอกเบาใด น้องขอแห่งใจ หือใดหอถึงวันนั้น
ใจขาดวัน สองเฮาได้มาพักกัน
กินโชว์เลยกินโชว์เลย ท่านผู้ชมครับวันนี้คณะของเรานะครับอยู่ที่เมืองคุนหมิงนะครับ ซึ่งเมืองนี้เนี่ยจะมีวัฒนธรรมการกินสำหรับ เที่ยงคืนแบบนี้ คือเที่ยงคืนไปแล้วเนี่ยร้านอาหารจะปิดหมด ก็จะมีร้านอาหารแบบปิ้งปิ้งย่างย่างเนี่ยมาขายอยู่ด้วย แต่นอกจากนี้เขาจะมีก๋วยเตี๋ยวผัดซีอิ๊วมีเส้นหมี่ผัด นะแล้วก็มีข้าวเนี่ยแต่ข้าวผัดไม่เป็น เราก็เลยจะมาทำข้าวผัดกัน เพราะผมเองเมื่อตอนเย็นนี่ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะก็เลยวันนี้จะให้เขาทำข้าวผัดแบบที่เรากินได้นะครับ เริ่มต้นนะฮะผมจะให้เขาใส่น้ำมันก่อน
这个啊，
นี่กัน
โอ้很简单，哦，好好，看到了，大了，大，你哪个？我背了
ใส่หมูหน่อยนะครับใส่กุ้งใส่ปลาหมึกจะเป็นข้าวผัดซีฟู้ดนะครับ แล้วก็ใส่นี่
你说我听不懂，你说我听不懂，这个怎么弄可以哈？
อ่า
这个你
นิดหนึ่ง
干啊，谢谢，谢谢啊，
ใส่อีก
对，
เอานะครับอีกนิดหนึ่ง นะครับ ขอซีอิ๊วหน่อยซีอิ๊วขาวใช่ใช่
这个
นั่น
นะ
นะครับให้เขาใส่ซีเพราะว่าเขาจะไม่มีน้ำปลาโอ้ยนี่อะไรเนี่ยโอเคโอเค นั่นเป็นซีอิ๊วหวานนะฮะอันนี้เป็นซีอิ๊วอย่างเค็มนะครับ เอาละครับผัดเข้าไป เอาละ เอาละ
好了，
ข้าว
好了，还没熟，炒一下先。
ใช่ใช่ อ่าใช่ เดี๋ยวขอชีตันชีตันชีตัน
这个炒鸡蛋怎么炒呢？
三个三个三个
三个
ใส่ไข่นะครับ3ใบเลยเพราะเดี๋ยวเราจะกินจานใหญ่
这好一点啊。
โอเค อันนี้คืออาหารริมถนนนะครับที่เราได้เห็นกันแต่เขาทำข้าวผัดแบบไทย
好，谢谢。
โอเค เดี๋ยวช้างมีช้าง นะครับ
够了啊。
โอเค
换啊，
ฟัน อันนี้ให้ใส่เขาใส่ข้าวไปครับ ใส่ข้าว
你那个蛋还没好啊，这边到了。
โอเค หมดเลยหมดเลยหมดเลย
还要不要？
โอเค
OK 了。我发现你这没熟哎，熟了没有？
啊，ไข่
这
ต้นหอม
啊，等一下，还没散，好，还没散。
นี่ตำน้ำมันอีกนิดนึง
加点油是吧？
ใช่ น้ำมันแล้วก็ต้นหอม
啊，等一下，等一下，等一下，
ต้นหอม
这话还没散呢你。
เอาละ
啊，是吧？
เอาละ
可以吃了，还吃不了，等一下，好。
啊，
加点这个。
这个
加味精不加盐了？
啊，这不要，
那个不要。可以了，是吧？还要啊？盐也不加，我加味精啊。
รับรองอร่อยแน่ครับจานนี้นะครับ มีที่คุนหมิงเท่านั้นเองครับ
今天学了一下啊。
โอเค เนี่ยเขาผัดอย่างนี้ก็เป็นการผัดจากภัตตาคารนะครับ เอาละครับ นี่นะครับ ข้าวผัดซีฟู้ดข้างถนนของเมืองคุนหมิงนะครับเดี๋ยวเราจะชิมกันว่าอร่อยหรือไม่ยังไงข้าวผัด ในเมืองคุนหมิงนะครับแต่ไม่ได้ผัดแบบคนจีนนะผัดแบบคนไทยเราเดี๋ยวเราจะไปชิมว่ารสชาติจะ
อร่อยเว้ย เลย จะได้ไหม นี่จะมีน้ำปลาหน่อยนะแม่เนียนเลยนะ
พริกน้ำปลา
มีน้ำปลาหน่อยเนียนเลยเนี่ย
ขยับตรงนี้ก็ได้ครับ
อาจารย์จะแสงเก่งเว้ย
ข้าวผัดซีฟู้ดเลย
เอาลองดูหลานๆด้วย
啊。
怎么样？
老板，你这个
好不好？
嗯，好吃，好吃。
好吃 เอาละโอเค จบ
ถ้าอร่อยยกนิ้วหน่อย
กระหน่ำไลค์หน่อยกระหน่ำไลค์หน่อย
好啊，好吃啊！
คุณจะแสงมาก
大哥，大哥，这个好吃啊！
5 วันที่ผ่านมาเนี่ย กินข้าวมื้อนี้อร่อยที่สุด
เฮียหมู เฮียหมู บอกเขาหน่อยว่าณรนจ่ายโต๊ะนี้ให้แล้ว
ฮะ
จ่ายโต๊ะนี้ให้แล้ว
哦，对不起，对不起，我的老板呢，买单归你了。
好了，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 好了。
เอาละ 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 เอาละ
โอเค โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
Thank you, thank you.
Thank you.
เฮียหมูครับ เฮียหมู ผมอะครับ
Thank you, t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 hank you.
Thank you too.
ลูกจับ ผมขายให้กิน